ที่เข้าใจ ผิดกันมาตลอดหนึ่งปีคือเลื่อนบังคับใช้ทั้งฉบับ จริงๆไม่ใช่นะ สิ่งที่เลื่อนการบังคับใช้หนึ่งปีแล้วก็ไปเลื่อนอีกทีในไปถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคมหกห้าเนี่ยมันเลื่อนการบังคับใช้เฉพาะระหว่างกิจการ คือพวกกิจการร้านค้าทั้งที่แสวงหากำไรกับไม่แสวงหากำไรแต่ที่ยังใช้บังคับได้อยู่เนี่ยซึ่งที่ผ่านมาไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่คือระหว่างบุคคลด้วยกันเองถ้าบุคคลด้วยกันเองละเมิดเนี่ยฟ้องได้อย่างกรณีอันนึงที่ เรื่องโควิดแล้วมีไปกักแล้วก็ไปถ่ายรูปมาหรือกรณีเจ้าหน้าที่ตำรวจตามเข้าไปแล้วไปถ่ายรูปพนักงานที่เข้าห้องน้ำดาราเนี่ยตรงเนี้ย กฎหมายฉบับนี้ใช้บังคับได้นะมีโทษอาญาโทษอะไรต่างๆเพราะว่า ตัวที่ที่มันยกเว้นเนี่ยยกเว้นเฉพาะกิจการที่ประกาศแต่ถ้ากรณีบุคคลธรรมดาละเมิดเนี่ยตรงนี้ยังคุ้มครองอยู่ไอ้ไอ้นี่สำคัญมากเลยเพราะว่าที่ผ่านมาหนึ่งปีแล้วพอบวกไปอีกหนึ่งปีเนี่ยสิ่งที่พวกเราเข้าใจกันหมดแล้วตอนนี้เวลาไปแจ้งความตำรวจศาลอัยการเข้าใจเหมือนกันหมดเลยว่า กรณีบุคคลละเมิดกันเองกฎหมายก็ไม่บังคับใช้ด้วยจริงๆไม่ใช่อันนี้สำคัญอันที่หนึ่งนะครับที่ที่ผมอยากให้สื่อว่ามันยกเว้นเฉพาะในเรื่องกิจการแต่ในเรื่องบุคคลธรรมดาที่ละเมิด ถ่ายเก็บรวบรวมใช้เปิดเผยตรงนั้นยังใช้อยู่อันนี้สำคัญข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อข้อต่อมา ถึงแม้ในกรณีที่มันยังใช้อยู่เนี่ยแต่การเลื่อนผลบังคับใช้เนี่ย ถามว่ามีผลกระทบไหมมีผลกระทบแน่นอนเพราะว่าจริงๆแล้วต้องต้องเรียนว่ามีผลกระทบคือพอมันมีการเลื่อนไปเนี่ย ทำให้กรณีที่นิติบุคคลหรือกิจการต่างๆตามประกาศแนบท้ายเนี่ยกรณีที่เขาเอง มีมาตรการในการบริหารจัดการข้อมูลได้ไม่ดีแล้วข้อมูลบางอย่างมันรั่วไหลออกมาอย่างกรณี Lazada กรณีแรงต่างเพราะไม่มีกฎหมาย หนึ่งปีจากนี้เนี่ยมันทำให้มาตรการในการที่จะเรียกร้องหรือตรวจสอบองค์กรพวกนี้มันมีปัญหาในกรณีกฎหมายฉบับนี้เนี่ยอย่างที่เรียนครับมันยกเว้นเฉพาะเอกชนแต่ระหว่างบุคคลธรรมดาเนี่ยใช้อยู่งั้นสิ่งที่ประชาชนต้องเรียนรู้ก็คือว่าหนึ่ง การที่เราเก็บรวบรวมหรือถ่ายภาพบุคคลอื่นโดยที่ไม่ขออนุญาตเนี่ยเป็นสิ่งที่ ทำไม่ได้นะครับแล้วก็ผิดกฎหมายนะครับงั้นก่อนที่จะมีการถ่ายรูปหรือว่ามีการใช้ข้อมูลส่วนบุคคลบุคคลอื่นเนี่ยระหว่างตัวบุคคลธรรมดากับบุคคลธรรมดาด้วยกันควรจะขออนุญาตแล้วก็เคารพความเป็นส่วนตัวกระทรวง ดี เอส เนี่ยก็ต้องประชาสัมพันธ์ด้วย ว่าเพราะที่ผ่านมาเนี่ยเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนมากโดยเฉพาะผู้บังคับใช้กฎหมายว่ายังมีอยู่บางส่วนที่เข้าใจไปไปโดยตลอดแล้วว่าเวลาไปแอบถ่ายคนอื่นหรือตามไปถ่ายภาพเนี่ยตอนนี้กฎหมายยกเว้นดำเนินคดีไม่ได้จริงๆไม่ใช่ ตัวที่ทำข่าวเนี่ยในแง่สื่อมวลชนถ้าทำข่าวที่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณชนนะครับสามารถทำได้เหมือนปกติทั่วไปนะครับแต่ถ้ากรณีที่ไปทำข่าวที่เป็นเรื่องส่วนตัวนะครับที่ไม่ได้เกี่ยวข้องเพื่อประโยชน์สาธารณชนหรือเพื่อป้องกันประโยชน์ในเชิงอาชญากรรมหรืออะไรต่างๆเลยเนี่ยควรจะต้องมีการแจ้งให้ตัวเจ้าของข้อมูลทราบก่อนนะครับแล้วก็ทำการบันทึกยกเว้นกรณีเร่งด่วนอย่างเช่นมันมีการทำอาชญากรรมเกิดขึ้นแล้วจำเป็นต้องเข้าไปในพื้นที่ทันทีพอได้เพราะเป็นเหตุการณ์ปัจจุบันทันด่วนตรงนี้สื่อมวลชนก็ก็ไม่จำเป็นต้องทำ